ทุกความจริงล้วนมีความเชื่อเป็นปัจจัยทุกปัจจัยของความเชื่อล้วนมีความจริงเป็นเหตุผลพิสูจน์เสมอ ได้เวลาทบทวนอดีตสำรวจปัจจุบันกำหนดอนาคตกับรายการเส้นทางดวงโดยพัฒน์ ณัฐพงษ์เลิศวัฒนธรศาสตร์แห่งความจริงและความเชื่อสู่ความสำเร็จที่มั่นคง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเส้นทางดวงนะครับกับผมอาจารย์พัฒน์ณัฐพงษ์เลิศวัฒนธร ศาสตร์แห่งความจริงศาสตร์แห่งความเชื่อสู่ความสำเร็จที่มั่นคงครับเกิดเป็นคนเก่งต้องบวกเฮงให้ได้ โอเคนะครับมาถึงการตรวจดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดในวัน อาทิตย์ครับ <coughs> มาดูว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยนะครับจะเป็นอย่างไร เนาะเดี๋ยวขออนุญาตแชร์สักครู่หนึ่งพอดีลืม นะฮะ ใครที่มาถึงแล้วนะครับรบกวนช่วยแชร์ด้วยเนาะ พอดีปกติผมจะแชร์ผมจะยิงออกไปหลายๆเพจพร้อมๆกันนะครับแต่พอดีตัวนี้ลืมตั้ง <laughs> พอลืมตั้งก็เสียเวลาไปนิดนึงนะครับไม่เป็นไร นะใครที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับมาถึงแล้วก็ ฝากแชร์ด้วยก็แล้วกันนะครับ โอเค อีกหนึ่งที่ นะครับถ้าลืมแชร์ตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับมันก็จะเสียเวลาแบบนี้แหละ <laughs> คนที่เกิดในวันอาทิตย์ครับประจำเดือนกรกฎาคม 2563 จะเป็นอย่างไรเรามาติดตามกันดูนะครับ ก็มีอะไรที่น่าห่วงอยู่พอสมควรนะครับการดูดวงกับผมเนี่ย ผมพยายามที่จะหาข้อเสียให้มากกว่าข้อดีนะครับถ้าข้อมันดีขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับก็จะพยายามที่จะบอกว่าข้อดีคืออะไร แต่การที่เราได้รู้ว่า อะไรคือปัจจัยที่เราต้องระวังเนี่ยนะครับผมถือว่ามันคือความปลอดภัยในการใช้ชีวิต แต่ถ้าเกิดวันนี้มีแต่ข้อดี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 เหมือนกับคนที่เขาบอกว่าคุณจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับแต่ไม่เคยซื้อรางวัลที่หนึ่งเลยไม่เคยซื้อลอตเตอรี่เลยแล้วก็ไม่เคยซื้อหวยเลยโอกาสที่คุณจะ ถูกเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่ยากเขาบอกว่าคุณจะรวยแต่คุณไม่เคยทำงานเลยนะครับคุณจะรวยแบบไหนฉะนั้นในทางความหมายคือเราต้องเรียนรู้กับปัญหาให้ได้ ถ้าเราเรียนรู้กับปัญหาได้โอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จที่มันยิ่งใหญ่ได้เนี่ยมันก็มีสูงอยู่พอสมควรนะครับดังนั้นในช่วงของเดือนกรกฎาคมคนที่เกิดในวันอาทิตย์ นะฮะซึ่งใช้ไพ่ทั้งหมด26ใบมี Oracle 12 มี24 12 มี โหรา1มีพุทธะ1รวมทั้งหมด26ใบ นะครับแน่นอนนะครับว่า2ใบแรกคือหัวใจที่สำคัญในการที่เราจะใช้ในการพยากรณ์นะครับ มันคือ2ใบแรกที่เราจะต้องใช้นะครับ ในการเป็นหัวใจนะครับในการพยากรณ์นั่นก็คือ ใบนี้กับใบนี้ในทางความเป็น Oracle นะครับ ลืมปิดเสียงพอดีน้องโทรมานะครับ ใบนี้เนี่ยนะครับบ่งบอกถึงการที่คุณได้ผ่านอุปสรรคหรือ คุณได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างมาสักระยะเวลาหนึ่ง แล้วมันถึงเวลาที่คุณจะได้รับคำตอบ ในส่วนนั้นแต่แน่นอนนะครับว่ามันไม่ได้ง่ายมันบวกมาทั้งเรื่องของต้นทุนมันบวกมาในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆมากมายและมันก็คือเหตุผลของการที่คุณกำลังคาดหวังและก็รอคอยมันอยู่พอสมควรแต่แน่นอนนะครับว่าการที่คุณได้รับแบบนี้มันมีอยู่สองนัยยะ ที่กำลังอยากจะบอกเราให้รู้ว่ามันคือ ซองจ้างออกหรือเงินโบนัสที่คุณจะได้ <laughs> หรือใบประกาศนียบัตรที่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณดังนั้นเราค่อยมาดูในทีละสเต็ปนะครับแต่ถ้ามองในเรื่องราวของ เดี๋ยวนะครับ ปิดไปก่อน เดี๋ยวโทรถามว่ากินข้าวแลงกับอะไรนะ <laughs> อ่ะ มาดูในเรื่องราวการเงินครับการเงินของคุณในช่วงจังหวะเวลานี้การที่คุณจะลงทุนอะไรผมต้องใช้คำว่าต้องรอบคอบให้มากถึงมาก ที่สุดเพราะตอนนี้คือคุณกำลังมีไอเดียคุณกำลังมีโปรเจกต์คุณกำลังมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่ในไพ่กำลังบอกเราว่าเฮ้ย จะลงทุนอะไรจะทำอะไรก็ต้องคิดและพิจารณาให้ดีเพราะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ควรเอาเงินออกมาใช้จ่ายหรือลงทุนที่มากจนเกินไป ลงทุนได้นะครับแต่ไม่ใช่มากจนเกินไป เพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะถูกหักหลังทุกกรณีคุณมีเกณฑ์ที่จะถูกเอารัดเอาเปรียบจากคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของหุ้นส่วนเพราะผลประโยชน์ที่มันเข้าตาคนเนี่ย มันลืมนึกถึงคำว่าคุณธรรม เพราะคนส่วนใหญ่นะครับ ฆ่าพ่อตีแม่หรือฆ่าเพื่อนนะครับหักหลังนายนะมันก็มาจากคำว่าผลประโยชน์ ทั้งหมดทั้งมวลดังนั้นในช่วงของเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะครับการลงทุนของคุณคุณต้องรอบคอบให้มากเพราะคุณมีโอกาส นะครับที่จะผิดพลาดทางการลงทุนสำหรับคนที่มีสถานภาพหรือคนที่กำลังมองเรื่องการลงทุนส่วนใครที่ไม่ได้มีปัญญาในการลงทุนหรอกอาจารย์ เงินสิหากินข้าวแรงนี่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านี่ก็ยากก็แห้งแล้วนั่นหมายความว่าให้คุณระวังเรื่องการขาดสภาพคล่องทางการเงินอย่าให้ใครยืมเงินครับไม่ว่าจะเป็นทั้งกี่บาทก็ตามแต่เพราะคุณมีโอกาสที่จะให้ยืมเหมือนให้ฟรีๆ นะครับแต่ถ้าบอกว่ามองเป็นเรื่องการทำบุญก็โอเคไม่เป็นไรนะครับ และแน่นอนนะครับว่าสิ่งที่คุณกำลังคิดสิ่งที่คุณกำลังอยากจะขยับขยายมันในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ย มันยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับผมอยากให้คุณศึกษาข้อมูลอยากให้คุณคิดดีๆโดยเฉพาะคนใกล้ตัวพี่น้องเนี่ยนะครับค่อนข้างไม่ค่อยที่จะซื่อสัตย์ต่อกันสักเท่าไหร่นักนะครับหรือไม่ก็เพื่อนสนิทก็ตามแต่นะฮะเขาค่อนข้างที่จะไม่ซื่อสัตย์ทุกกรณีหักหลังได้ทุกโอกาส ฉะนั้นในทางความหมายคือ จะทำอะไรในช่วงนี้ต้องคิดให้เยอะผมห่วงเรื่องการลงทุนมากกว่าเพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาโดยส่วนใหญ่มักเป็นปัญหา ต่อกัน คุณจะลงทุนกับใครก็มักที่จะมีปัญหาขัดแย้งจนถึงขั้นเป็นคดีความแล้วก็ฟ้องล้มละลายได้ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการแต่ถ้าเกิดวันนี้คุณเป็นพนักงานบริษัทเป็นลูกจ้างแน่นอนนะครับว่าคุณอาจจะถูกเรียกตัวเข้าไปและให้ซองขาวเขาเรียกว่าจ้างออกนะครับมีเกณฑ์ในการถูกจ้างออกถูกเรียกตัวเข้าไปจ้างออกนะครับดังนั้นมีเกณฑ์ในการที่จะผัดเปลี่ยนหมุนเวียนเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน นะอยู่พอสมควรแต่ถามว่ามันเป็นสิ่งที่เลวร้ายไหมเลวร้ายไหมกับเรื่องของงาน ผมมองว่าถ้ามันมีเงินก้อนสักก้อนหนึ่งนะครับไว้ให้เราพอจะหายใจได้เนี่ยในช่วงที่กำลังรองานใหม่เนี่ยผมก็ถือว่าไม่หนักมากแต่ก็อย่านิ่งนอนใจอย่า เอาเงินที่ได้มาเนี่ยไปลงทุนอย่างอื่นเพราะมันจะเกิดความผิดพลาดแน่ๆ นะฮะดังนั้นถ้า คุณถูกเชิญออกหรือถูก เรียกให้ออกเนี่ยนะครับ คุณควรใช้เงินตรงนั้นเนี่ยในการใช้จ่ายประคองชีพนะครับในช่วงที่ตกงานให้ได้ยาวนานที่สุดและพยายามเร่งหาอาชีพใหม่ให้เร็วที่สุดด้วยเหมือนกันเพราะมันมีช่วงจังหวะตลอด1เดือนเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะผิดพลาดในการใช้ชีวิตโดยเฉพาะเรื่องของการเงินสูงมากๆนะครับและแน่นอนนะครับว่าเงินที่อยู่ภายในบ้านให้เก็บไว้ให้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งทรัพย์สินเงินทอง อาจจะมีของมีค่าภายในบ้านหายคนที่รักก็คือคนในบ้านนั่นแหละครับ คนภายในบ้านนั่นแหละครับเป็นคนที่เอาออกไปอาจจะเป็นบุตรบริวารหรือใครแล้วแต่นะครับสำหรับคนที่มีทรัพย์สินหรือมีของมีค่านะครับภายในบ้านต้องเก็บให้ดีนะอย่าวางเลี่ยราดหายมาเนี่ยจับมือใครดมไม่ได้จะโทษใครมันก็ มีแต่คนภายในอ่ะไม่รู้ว่าจะว่าใครได้ดังนั้นในทางความหมายก็อย่างที่บอกว่ามีเกณฑ์ในการที่จะเสียเงินหรือเสียทรัพย์นะครับภายในบ้านหรือภายในบริษัทหรือองค์กรของตัวคุณได้นะครับเกิดจากบริวารลูกน้องที่ไม่ซื่อที่จะขโมยของคุณไปนะครับส่วนเรื่องของคดีความนะครับผมมองว่า สู้ค่อนข้างยาก นะสู้ค่อนข้างลำบากนะครับดังนั้นก็ต้องเตรียมพร้อมเตรียมใจในการที่จะ รับคำตัดสิน นะต่างๆเหล่านั้นด้วยนะครับเพราะว่ามันรู้สึกมันถึงทางตันนะมันถึงทางตันค่อนข้างมากนะครับดังนั้นก็ต้องอดทนแล้วก็ ลองหาลู่ทางต่างๆมากมายเพราะว่า ถ้าถูกฟ้องถ้าคุณมีคดีเรื่องของ ธุรกิจแน่นอนถูกฟ้องล้มละลายแน่นะครับมันมีโอกาสที่จะเป็นลักษณะแบบนั้นค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรนะครับมาดูในด้านของความรักกันบ้างคนโสด เป็นยังไงบ้างคนโสดก็มีโอกาสที่จะเจอรักใหม่แต่เป็นรักที่ไม่ใช่นะครับเพราะว่ารักกันไปสักระยะเวลาหนึ่งก็จะถูกทำร้ายจิตใจส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยนะครับช่วงนี้คุณต้อง เรียกว่าเตรียมพร้อมหรือรับมือกับคำพูดหรืออาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างจากคนรักของคุณทำให้เกิดความรู้สึกเสียความรู้สึกนะครับอยู่บ่อยๆซ้ำๆถามว่าเป็นเรื่องอะไรก็เรื่องเดิมๆนี่แหละครับ ถามว่าชีวิตคู่มันมีเรื่องอะไร ที่มันจะเอามาเป็นประเด็นได้หนึ่งก็เรื่องของ กิ๊กถูกไหมเรื่องของชู้ เรื่องของ ไม่ค่อยวางแผนในการใช้ชีวิตสำเร็จเทเมาเที่ยวอย่างเดียวไม่ค่อยทำงานอะไรเงี้ยมันจะมีอยู่แค่ประเด็นหลักๆเหล่านี้ดังนั้นก็จะมีเหตุการณ์เก่าๆเหล่านี้แหละครับที่จะมาทำให้ความรู้สึกของคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยนะครับมันรู้สึกเบื่อ นะเบื่อหน่ายนะครับและแน่นอนนะครับว่าคนที่มี แฟนมากกว่า1คนนะครับให้ระวังการถูกฟ้อง นะครับเป็นคดีความกับ อาจจะแฟนตัวเองหรือคนรักตัวเองหรืออาจจะเป็นกิ๊กของคุณที่เขาจะฟ้องเรียกค่าเสียหายหรือ อาจจนถึงขั้นเป็นคดีความว่า ขืนอกขืนใจข่มขืน ในลักษณะนี้แบบนี้นะครับดังนั้นในทางความหมายเรื่องของใครที่มีมือที่3หรือมีคนรักมากกว่า1คนก็ต้องระวังเรื่องของคดีความในด้านความรักไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนการคาดหวังจากคนไกลเป็นอย่างไรกันบ้างผมถือว่ามาในทิศทางที่ค่อนข้างดีนะครับโดยเฉพาะคนที่คุณคบมีผิวสีแทนมีผิวสีออกดำแดงคนลักษณะเหล่านี้จะให้คุณต่อเจ้าชะตา เหมือนคนที่มีลักษณะเหมือนสีผิวเหมือนคุณนะคนวันอาทิตย์ออกเป็นสีแทนหน่อย คนลักษณะแบบนี้จะให้คุณต่อเราในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้แน่นอนนะครับส่วนเรื่องของที่ดอกที่ดินนะครับอสังหาริมทรัพย์ ผมมองว่ามันมีโอกาสได้ครับแต่มันได้ไม่เยอะมันได้ไม่เต็มหน่วยถ้าคุณจะประกาศขายในช่วงนี้ไม่ค่อยได้ราคานะครับอาจจะต้องรอไปสักระยะเวลาหนึ่งถ้าอยากจะให้มันมีราคาที่ดีกว่านี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดร้อนเงินช่วงนี้ผมมองว่าขาดทุนนะโอกาสที่คุณจะได้มากกว่านี้ มันเสียโอกาสนะมันเสียโอกาสในเรื่องของทรัพย์สิน ฉะนั้นในทางความหมายคือ ถ้าจะขายอย่าขายในช่วงนี้เพราะขายไปแล้วก็ไม่ได้ราคาอะไรนะครับส่วนใครที่รอในการแบ่งปันมรดกช่วงนี้ก็มาแล้วนะ เขาเรียกว่าพ่อแม่พร้อมที่จะแบ่งปันนะครับพ่อแม่พร้อมที่จะแบ่งปันที่นาที่ดินที่ไร่ที่สวนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับที่ท่านมีให้แล้วนะครับอาจจะมากน้อยต่างกันไปก็อีกเรื่องหนึ่งอยู่ที่ว่าใครเป็นคนที่ดูแลท่านใครเป็นลูกรักบ้างหรือว่าใครที่ใส่ใจมากน้อยก็ว่ากันไปนะครับ มาดูในเรื่องราวของบทสรุปกันบ้างเป็นอย่างไรบทสรุปนะครับอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนเดี๋ยวจะจนใจเราคุณมีเกณฑ์ที่จะถูกหักหลังทุกกรณี ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของธุรกิจไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการเงินทุกอย่างครับให้ระวังเรื่องการถูกหักหลัง ให้มากเป็นประเด็นหลักๆเป็นประเด็นแรก คุณไว้ใจใครไม่ได้แม้กระทั่งตัวคุณเองนะ แม้กระทั่งตัวคุณเองคุณก็ยังไว้ใจตัวเองไม่ได้คุณอาจจะเพ้อเลอคุณอาจจะใจอ่อนคุณอาจจะคิดว่าไม่มีอะไร ไอ้ตัวเนี้ยต้องระวังเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะถูกหักหลังละเข้ามาค่อนข้างเด่นชัดในหลายๆตำแหน่งที่ผมเห็นอยู่ในขณะนี้ดังนั้นช่วงของเดือนกรกฎาคมคนที่เกิดในวันอาทิตย์ คุณต้องระวังตัวเองให้มากกับคนใกล้เนื้อใกล้ตัวนะครับนี่คือดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำเดือนกรกฎาคม 2563 นะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการเส้นทางดวงของเรานะครับเดี๋ยวผมมา พูดคุยต่อนะครับอีกทีหนึ่งสำหรับดวงของคนที่เกิดในวัน น่าจะเป็นวันพุธกลางวันใช่ไหมครับคิวต่อไปแต่ก็ต้องดูสถานการณ์ก่อนนะครับพอดีผมมีธุระนะครับอาจจะเป็นรอบอีกรอบดึกๆอีกทีหนึ่งนะครับสรุปทั้งหมดทั้งมวลของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับก็คือว่าหนึ่งคุณมีเกณฑ์ในการที่จะได้รับซองขาวนะครับเขาเรียกว่าเรียกตัวแล้วก็ให้บนนั้นให้ออกไปถูกไล่ออกแหละในความหมายนะ คุณกำลังรออะไรอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับ อาจจะยังไม่ได้เป็นอย่างที่ตัวเองคาดหวังด้านการเงินถ้าคิดจะลงทุนอย่าลงทุนมากอย่าลงทุนก้อนใหญ่นะครับเพราะมีเกณฑ์ในการผิดพลาดทางการเงินครับคนใกล้ตัวจะทำร้ายคนใกล้ตัวจะ เขาเรียกว่าหักหลังเราได้ค่อนข้างง่ายให้ระวังทรัพย์สินที่มีค่าภายในบ้านจะสูญหายนะครับในช่วงเดือนนี้บุตรบริวารนะครับค่อนข้างไม่เอาไหนถ้ามีคดีความฟ้องร้องไปก็มีโอกาสแพ้สูงมากๆนะครับคนรักนะสำหรับคนโสดก็มีโอกาสที่จะเจอคนรักแต่ไม่จริงใจนะครับส่วนคนที่มีแฟนแล้วมีคู่ครองแล้วนะครับอาจจะมีเหตุการณ์เก่าๆที่มาทำร้ายความรู้สึกของคุณอยู่เนืองๆตลอดเดือนกรกฎาคมเนาะนะครับส่วนเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็มีโอกาส ที่จะได้รับการแบ่งสรรปันส่วนนะครับแต่ถ้าคุณคิดจะขายก็ไม่ได้ราคาก็เก็บไว้นั่นดีกว่าเนาะนะครับคนไกลผิวออกแทนๆนะคนไกลออกแทนๆนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความหวังที่คุณสามารถที่จะขอความช่วยเหลือหรือพึ่งพาได้เหมือนกันนะครับส่วนเรื่องของการงานนะครับช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ในการเปลี่ยนแปลงอยู่พอสมควรเนาะนะครับส่วนใครที่มีคนรักมากกว่าหนึ่งคนให้ระวังเรื่องของคดีความด้านความรักด้วยเช่นเดียวกันนะครับอ่ะนี่คือสิ่งหนึ่งนะครับในเรื่องของทิศทางและก็แนวทางคนที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำเดือนกรกฎาคม 2563 ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะครับสวัสดีคุณ KOKO นะครับสวัสดีครับ วันพุธนะครับน่าจะอยู่ต่อไปสวัสดีครับคุณนกมณีรัตน์ด้วยนะครับสวัสดีคุณเพชรเพชรด้วยนะครับ นะ โอเคติดตามตลอดเลยขอบคุณมากมายนะครับนึกว่าติดตามตอดเลยนะครับ <laughs> ตกใจ <laughs> คนอะไรพิมพ์ลอลิงหายนะครับ ติดตามตอดเลยว่า <laughs> เอาขอบคุณมากมายนะครับสำหรับทุก ช่องทางในการติดตามนะครับรายการของเราเดี๋ยวเหลืออยู่3วันมีวันอังคารมีวันพุธกลางวันแล้วก็มีวันพุธกลางคืนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า3วันที่เหลือเนี่ยนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมจะเป็นอย่างไรสำหรับช่วงนี้ขอบคุณทุกการติดตามขอให้ทุกท่านนะครับจงมีความสุขและก็ ความสำเร็จในสิ่งที่คิดแล้วก็ปรารถนาทุกประการสำหรับช่วงนี้สุขสำเร็จสวัสดีครับ